สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้ววันนี้ก็เช่นเคยก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 19 มีนาคม 2568 วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนั่นเองครับเพราะว่ายางพาราได้ปรับบวกเพิ่มขึ้นทุกชนิดยางนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็จะขึ้นอยู่กับ 7 สาเหตุหลักนี้ด้วยกันนะครับก็คือ 1. สภาพของอากาศ 2. การใช้ยาง 3. เศรษฐกิจโลก 4. อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ 5. ราคาน้ำมันตลาดโลก 6. การเก็งกำไรและ 7. ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็มาเริ่มกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ถือว่าขยับขึ้นแล้ว67บาท50สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา50สตางค์ราคาท้องถิ่น64บาท50สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น3 73บาท32สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา72สตางค์ราคาท้องถิ่น70บาท32สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี68บาท88สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา1บาท62สตางค์ราคาท้องถิ่น63บาท88สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% 62 บาทวันนี้ขยับปรับขึ้นมา1บาทราคาท้องถิ่น59บาทยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด31บาทปรับบวกเพิ่มขึ้นมา50สตางค์ราคาท้องถิ่น28บาทยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง34บาท10สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา55สตางค์ราคาท้องถิ่น31บาท10สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน40บาท40สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา65สตางค์ราคาท้องถิ่น37บาท30สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 70% ยางเคลฟ43บาท40สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา70สตางค์ราคาท้องถิ่น40บาท40สตางค์นั่นเองครับตรงนี้ก็เป็นของราคาตลาดกลางนะครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นราคาจะซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่จะซื้อขายไม่เท่ากันนั่นเองครับขึ้นอยู่กับคุณภาพยางและเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องและกลุ่มนั้นๆนะครับว่าจะดีหรือไม่อย่างไรปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน3บาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคานั้นในแต่ละตลาดชนิดไหนราคาปรับขึ้นหรือลงอย่างไรก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ